ขีปนาวุธ DF-15 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Dong Feng-15 เป็นหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ทรงพลังและแม่นยำที่สุดของจีน มันถูกพัฒนาขึ้นโดยสาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ 1980 และถูกเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกอย่างเป็นทางการในช่วงต้นทศวรรษ 1990 DF-15 ได้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ที่ใช้ในภารกิจควบคุมและข่มขวัญทางยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออก DF-15 เป็นขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งแบบขั้นเดียว Single Stage Solid Fuel ซึ่งแตกต่างจากขีปนาวุธเชื้อเพลิงเหลวที่ต้องใช้เวลาเตรียมนาน ด้วยการใช้เชื้อเพลิงแข็งทำให้ DF-15 สามารถเตรียมพร้อมและยิงได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่นาที จุดนี้เองทำให้มันเหมาะสมกับภารกิจเชิงรุกหรือการตอบโต้ที่ต้องการความรวดเร็วสูง ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกติดตั้งบนยานยิงเคลื่อนที่แบบ TEL Transporter Erector Launcher ซึ่งช่วยให้สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระไปยังที่ตั้งต่างๆ ลดโอกาสในการถูกตรวจจับหรือทำลายก่อนใช้งาน ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในการคาดการณ์จุดยิงและเป้าหมาย DF-15 มีระยะยิงอยู่ที่ประมาณ 600-900 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและน้ำหนักของหัวรบที่ติดตั้ง หัวรบของ DF-15 มีหลายรูปแบบทั้งหัวรบธรรมดาหัวรบเจาะเกราะและหัวรบแรงระเบิดสูงบางรุ่นสามารถติดหัวรบเคมี หรือแม้กระทั่งหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กได้ โดยรุ่นที่พัฒนามากขึ้นอย่าง DF-15B มีระบบนำวิถีที่แม่นยำสูงแบบ Satellite Guide และ Inertial Guidance รวมถึงระบบควบคุมทิศทางปลายทางที่ทำให้สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางในช่วงท้ายขององค์การยิงได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นอีกอย่างของ DF-15 คือการออกแบบให้ตัวขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนเส้นทางระหว่างการบิน เพื่อหลบหลีกการถูกยิงสกัดจากระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรู และยังสามารถปรับระดับการตกกระทบเพื่อเพิ่มพลังทำลายต่อเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา เช่นฐานทัพหรือศูนย์ควบคุมทางทหาร DF-15 ถูกใช้งานครั้งแรกในทางการเมืองและการทหารในช่วงวิกฤตช่องแคบไต้หวันเมื่อปี 1995 ถึง 1996 ซึ่งจีนได้ยิงขีปนาวุธ DF-15 ลงสู่ทะเลใกล้กับไต้หวันเพื่อแสดงแสนยานุภาพและส่งสัญญาณทางการเมืองให้กับรัฐบาลไต้หวันและสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์นี้ทำให้โลกได้เห็นว่า จีนไม่เพียงแต่มีศักยภาพในการผลิตขีปนาวุธเท่านั้น แต่ยังกล้าที่จะแสดงพลังต่อประชาคมโลก แม้ DF-15 จะไม่ได้เป็นขีปนาวุธที่ทันสมัยที่สุดของจีนในปัจจุบัน แต่ก็ยังคงถูกประจำการและใช้งานในบางพื้นที่ ด้วยต้นทุนการผลิตที่ไม่สูงเกินไป ประสิทธิภาพที่ดีและความยืดหยุ่นในการใช้งาน DF-15 จึงยังคงเป็นเครื่องมือที่สำคัญในคลังแสงของจีน โดยเฉพาะในบริเวณที่มีความตึงเครียด เช่นไต้หวันทะเลจีนใต้และคาบสมุทรเกาหลี การพัฒนา DF-15 ยังแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านขีปนาวุธของจีน ที่สามารถสร้างอาวุธที่ทั้งแม่นยำ เคลื่อนย้ายได้และสามารถใช้งานจริงในสถานการณ์วิกฤต ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมความขัดแย้งหรือการยับยั้งศัตรู ในโลกที่การแข่งขันทางทหารยังคงเข้มข้น อาวุธอย่าง DF-15 จึงไม่เพียงเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจที่จีนต้องการแสดงให้ทั่วโลกได้เห็น และในอนาคตหากเกิดความขัดแย้งที่ขยายวงกว้าง